สวัสดียามเช้าครับ มาดูทุเรียนผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ต้นนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผม วันนี้ผมเพิ่มหัวสปริงเกอร์เป็นสี่หัวนะครับ เห็นไหมครับ ว่าต้นโตขึ้นแล้วครับเนี่ย ครับผม ทำเป็นสี่หัวนะครับ ทุเรียนต้องการน้ำมากนะครับ ทุเรียนทางภาคอีสานนี่เพราะว่าพื้นที่แห้งแล้งครับ พื้นที่มันต้องการน้ำครับ มันพื้นที่สูงนะครับ ไม่เหมือนทางภาคใต้ครับ ฝนแปดแดดสี่ บ้านเรานี่มันแดดมันจะแปดครับ ฝนสี่อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นน้ำนี่ต้องให้ปริมาณเยอะนะครับ เห็นไหมครับผม ครับ ดูจะชัดครับ สี่หัวเลยนะครับ ครับ ครับผม ครับ ทุเรียนข้างบ้านครับผม ครับ สวัสดีครับ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง